สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แมวส้มพามาเที่ยวประเทศเม็กซิโกค่ะ เต็มไปด้วยสีสัน วัฒนธรรม และอาหารอร่อยมากมายเลยจ้า ไปกันเลยนะจ้า ชิเชนอิซา ว้าว ที่นี่อลังการมากเลยทุกคน เหมือนแมวส้มกำลังอยู่ในประวัติศาสตร์เลย เม็กซิโกซิตี้โซคาโล ได้พบเพื่อนใหม่ สวัสดีปอมปอม ยินดีที่ได้พบกัน เรามาเป็นเพื่อนเที่ยวด้วยกันไหม ปอมปอมตอบ ยินดีที่ได้พบเธอเช่นกัน โอเค เราไปเที่ยวด้วยกันนะ ที่นี่คึกคักมากเลย เหมือนหัวใจของเม็กซิโกเลย เราไปเต้นรำไปกับดนตรีมาเรียชีกันนะ ไปขี่ม้าเม็กซิกันชาโรกันต่อเลยนะ ชื่อชินโมโก Floating Garden สนุกมากเลย ล่องเรือสีสันสดใส อาหารอร่อย ดนตรีก็เพราะนะเพื่อน เทโอทิฮัวกัน โอ้โห วิวสวยสุดๆเลย เห็นเมืองทั้งเมืองจากด้านบนเลย ฟรีดาคาโล Museum ที่นี่สวยและมีเสน่ห์มากเลย เต็มไปด้วยงานศิลปะที่สุดยอด คันคูนบีช น้ำใสสวยสุดๆ เลยค่ะทุกคน น่าเล่นมากเลยจ้า Famous food Tacos Burritos Nachos Churros Churros อุ่นๆ อร่อยมาก หอม นุ่มละมุนสุด ทาโกสกรอบอร่อยมากๆเลยขอบอก Sunset Goodbye วันนี้เหมียวกับปอมปอมสนุกมากเลยทุกคน ขอบคุณที่เที่ยวเม็กซิโกด้วยกันกับสองเรานะ เหมียวกับปอมปอมต้องลากันตรงนี้แล้วนะ และขอลาเพื่อนๆด้วย ไว้ทริปหน้าเจอกันอีกกับเหมียว ขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า